สวัสดีครับผม คือเก่าล่ะครับพี่น้อง 16 นาฬิกา 30 ครับ ออกมาต่อนกครับ มาอยู่ตีนบ้านไร่ ตำบลบ้านจันทน์ อำเภอบ้านดุง อุดรครับ บ่เคยมาจักเทื่อครับ หมายนี่ เขาเจ้าตัดป่ายูคาออกเบิดแล้ว เอาเจ้าบิ๊กจิ๋วครับ ใส่ไว้ต้นบักไฟครับ อยู่ในดง เป็นดอน ฟากทางนั้นเป็นดงครับ เจ้าบิ๊กจิ๋วนี่พักมา 3 มื้อ 4 มื้อแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นบ่สำบายเนาะ หลังจากได้แต้มที่ 6 ไปแล้วก็เป็นซึมๆ ถ่ายระบบขับถ่ายบ่ดี เป็นขี้ขาวๆ ก็เลยได้เอายาเอาหยังให้กิน มื้อนี้ก็เลยออกมาเทสลองเบิ่งครับ เพิ่นก็เล่นให้อยู่ครับ โอ้ย แฮงย้านเพิ่นเป็นหยังอยู่ เจ้าบิ๊กจิ๋วครับผม นี่ละ ซูมเข้ามาเห็นตั้งแต่กล้องกีดีอยู่นี่ ตั้งกล้องห่างกับเพิ่นก็ประมาณจัก 300 กว่าเมตรพู้นล่ะครับ หาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าสิมีนกมาบ่ครับ พี่น้องเอ้ยครับ มิดอิงติ่ง บ่มีนกตอบจักโตครับ นกป่าบ่เห็นเสียงขันเลยครับ แต่เจ้ากิ๋วเรียกเล่นแล้วก็โยน บาดนี้ก็เซาแล้วครับ ช่วงนี้บ่มีนกป่าตอบครับ คือบ่น้อมื้อนี้น้อ เอา เจ้ากิ๋วก็เรียกขึ้นมาอีกแล้วครับ แต่ยังเงียบคือเก่า ยังบ่มีนกป่าตอบครับ ลุ้นฮอด 5 โมงกว่าๆ นี่ก็บ่มีก็เมือดอกครับ เพิ่นขันให้อยู่มื้อนี้ก็ดีใจแล้วครับ สำหรับเจ้ากิ๋วแฮงมีตัวเดียวครับ เอา เรียกเล็งขึ้นแล้วพี่น้อง เพิ่นเห็นนกบ่ แต่ว่ายังบ่มีเสียงตอบครับ เจ้ากิ๋วเรียกเล็งเขาแล้วครับ ขันโยนครับบาดนี้ ว่ามันเห็นนกบ่แม่น เรียกหาบาดนี้ก็ขันโยนครับ เบิ่งภาพบ่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินเสียงครับ เอา เรียกเล็งกันอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงนก เสียงน้อยครับ เป็นนกหลิ่วครับ ก็บ่รู้ว่าสิตันบ่ตันพี่น้อง อยู่ไกลๆ เพิ่นฟังเสียงบำๆ อยู่ เอา ลุ้นต่อครับผม สิมาบ่ นกป่าที่ว่าเป็นหลิ่วนี่ ขันประมาณจัก 10 กว่าความเลยครับ แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงกุกครับ เป็นนกหลิ่วเสียงน้อยครับ มีนกป่าบินขึ้นจากดินแล้วครับ อยู่ต้นฟากกันไปครับพี่น้อง เอ้า เจ้ากิ๋วคูแล้วครับ เบิ่งเพิ่นสิขึ้นมาร่วมบ่ครับ แม่นบักหลิ่วบ่น้อ พุ้นคูคอกๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งภาพครับผม ซูมได้ส่ำนี้แหละครับ เอา ปล่อยเขาล้มแล้วเจ้ากิ๋วบาดนี้ ยาวๆ ครับ คลิปบาดนี้ โทมหยุดคลิปไว้คือเก่าอีกซะล่ะ ขึ้นมาตอนนั้น กดบ่ทันนี่ โอ้ โดนคักอีหลีครับ จั่งมีนกป่ามาเถียงพี่น้อง สิแม่นตัวหลิ่วนั่นบ่เท่านั้นล่ะ เสียงน้อยๆ ครับ ต้นไม้สูงหลายครับ อยู่ใกล้ๆ เทียมช้าง โอ้ เหยียบค้อนพะเนียดแล้วคือบ่ลั่นครับ โอ้ย ตาย พะเนียดเป็นอิหยังน้อพี่น้องบาดนี้ เอาหยมเยอะๆ อยู่ก็บ่ลั่นครับ เรียบร้อยครับผมบาดนี้ โอ้ย ได้ช็อตเด็ดแล้วครับ โอ้ ตกใจเบิดเว้ย พะเนียดเป็นอิหยังคือบ่ลั่นเว้ย นกป่าจนคูโคกโคก เอา เจ้ากิ๋วคูแล้วครับ หลังจากบ่สำบายมา 3-4 มื้อ มื้อนี้จัดแต้มให้แล้วครับ แต้มรวมเพิ่นเป็นแต้มที่ 7 ครับ โอ้ โดดขึ้นมาอีหลีครับ แม่นบักหลิ่วนี่แม่บาดนี้ โอ้ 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 สุดยอด สุดยอดครับ แต้มรวมเป็นแต้มที่ 7 เหลืออีกสามก็สิได้ขึ้นทำเนียบ สำหรับเจ้ากิ๋วครับ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้อง โอ้ย ผมน่ะใจบ่ดีเบิดเว้ย ขึ้นไปง่อยตั้งโดนเนาะ จนคูสองเที่ยวสามเที่ยวจั่งลั่น อ้าย ไปเบิ่งนำกันครับผม ปลดกล้องซูมออกก่อนพี่น้อง โอ้ ลูกจับกลาง สุดยอด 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 จิ๋ว เก็บแต้มแล้ว เหลืออีกสาม ค่ำแล้ว เมือเฮา นี่ครับผม ดิ้นปับตับตับตับปับขนแตกโพเลยบาดนี้ เอาเดี๋ยวผมเอานกลงก่อนครับ โอ้ บ้านเขาเจ้าประกาศครับ มีเสียงแทรกเข้ามาเลยเด้อ เอา เดี๋ยว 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 โอ้ย เหยียบปานนี้ วานเนียดบ่ลั่น ตกใจเบิดเลย นี่ครับ เฉลยเจ้าบิ๊กจิ๋วครับ ลายงามอยู่พี่น้อง แม่นเจ้าริวให้ได้แม่ ตันบ่ตันบ่รู้ครับ บางหันแต่ว่าขัน 10 กว่าค่ำนี่ บ่มีกุกเลยครับ เสียงน้อย ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นจากดินซ่อมเบิ่ง แล้วก็ขึ้นไปงาทั้งใต้พะเนียด แล้วก็คู่ใส่กันโดนเติบ แล้วก็โดดขึ้นไปเหยียบ โอ้ย ผมตกใจเบิด วานพะเนียดสิบ่ลั่นครับ เอา ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวผู้ 100% อยู่ครับ ฮ้องออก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  แล้วก็เห็นคู่ใส่กันคักเติบอยู่ครับ นี่ เอา ครับบ้านครับ บ้านนี้ครับ ค่ำแล้วครับ ฝนสิตก เอาบ่เขียว เอาลูก เอาเขียว เอาลูก เอาบ่เขียว เอา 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 โอ้ มื้อนี้บ่เอาครับ เอาเขียว เอา เอา เอาบ่ เอา เอา มื้อนี้บ่เอาครับ หลังจากเพิ่นบ่สำบายมาแล้วก็บ่เอาเลยครับ เอา เดี๋ยวพาเพิ่นเมือครับผม สำหรับเจ้ากิ๋วครับ แต้มที่ 7 ครับ แต้มรวมครับ เหลืออีก 3 บาทนี่เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม มีคลิปนี้ยาวกว่าหมู่ครับ หมานๆ อยู่ครับ มื้อนี้ครับ ส่วนท่านรองเพิ่น ญาติเพิ่นเสียชีวิต เพิ่นก็เลยบ่ได้มาครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิต่ออยู่เลาะบ้านเพิ่นพุ้นละ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ